สวัสดีค่ะ วันนี้วิวจะมารีวิว CMMG Banshee MK4 ขนาด 9 มิลลิเมตรโฉมใหม่จาก CMMG ให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ความน่าสนใจของตัวโฉมใหม่นี้จะมีอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะก็สำหรับกระบอกนี้นะคะ วิวได้รับมาจากร้านปืนไพศิษฐนะคะนี่ โฉมใหม่นะคะ ยังไม่ได้ทำการแกะกล่องเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการแกะไปพร้อมๆกันเลยโอ้พลาสติกยังอยู่ครบนะคะ นี่โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่เดี๋ยววิวขออนุญาตเอาปืนออกมาวางข้างนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าข้างในเขาให้อะไรมาบ้าง สักครู่นะคะ โอเค เช่นเคยค่ะ แม่กุญแจและตัวกุญแจนะคะ สำหรับแมกกาซีนก็ให้มาทั้งหมด อยู่ไหนเอ่ย เป็นแมกกาซีน 9 มิลลิเมตรนะคะ P-Max Gen 2 2 ตัวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูปืนกันต่อเลยค่ะ ว่าน่าสนใจยังไงบ้าง ค่ะ แล้วนี่ก็คือ CMMG Banshee MK4 ขนาด 9 มิลลิเมตรโฉมใหม่จากทางโรงงาน CMMG นะคะ มาพร้อมกับขนาดความยาวลำกล้องที่ 5 นิ้วค่ะแล้วก็เป็นระบบการยิงแบบ Radial Delay Blowback ที่เป็นเอกลักษณ์เช่นเดิมนะคะ ในโฉมใหม่ตัวนี้ทาง CM เขาได้มีการอัปเกรดชุดของแต่งซึ่งก็คือ Mk4 Zero Parts and Accessory นะคะ ซึ่งจะมีความแตกต่างจากโฉมเก่าอยู่หลายจุดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในโฉมใหม่นี้มีจุดไหนที่เปลี่ยนไปบ้างมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ส่วนของพานท้ายเลยค่ะ พานท้ายเนี่ยจะเป็นแบบ brace นะคะ ในตัวโฉมใหม่เนี่ยที่ทาง CM ให้มาจะเป็นของยี่ห้อ SB Tactical นะคะ ถ้าวิวจำไม่ผิดเนี่ยในตัวโฉมเก่าตัวที่วิวมีเนี่ยจะเป็นของ CMMG เลย ซึ่งรูปร่างหน้าตาแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลย 100% นะคะ แล้วก็ระบบพานท้ายตัวนี้เป็นแบบ fast back ด้วย นี่นะคะ ซึ่งสามารถปรับระดับออกมาได้อย่างรวดเร็วค่ะ นี่ แล้วก็วิวว่าน่าจะเหมาะสำหรับการใช้ในสภาวะที่ค่อนข้างจะเร่งรีบนะคะ ถัดมาในส่วนของ buffer tube หรือว่าแกนพานท้ายค่ะ ที่ทาง CM ให้มาเนี่ยจะมีขนาดที่สั้นกว่ามาตรฐานทั่วไปนะคะ ซึ่งจากที่วิวได้ลองทดสอบปรับระดับเนี่ยก็สามารถปรับได้เพียง 4 ระดับเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะในส่วนของ Castle Nut และ End Plate นะคะ ทาง CM เขาก็ยังได้ให้เป็นตัวมาตรฐานเช่นเดิมนะคะ ซึ่งสามารถใช้งานร่วมกับสายสลิงได้ค่ะ ในส่วนของ grip มือนะคะ ถ้าเป็นในโฉมเก่าเนี่ยจะเป็นของ Magpul MOE ใช่ไหมคะ แต่ว่าในโฉมใหม่เนี่ยของ CM เนี่ยเขาได้ให้เป็นของ CMMG Zero Pistol Grip มาเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันของ grip นะคะเขามีฟังก์ชันของ Compartment ด้วยค่ะ ซึ่งเราสามารถใส่สิ่งของชิ้นเล็กๆเข้าไปได้นะคะ นี่ Safety Selector นะคะก็เป็นโฉมใหม่เช่นกันค่ะ ซึ่งก็คือ Zero Ambi Safety นะคะ ซึ่งจะมีองศาการปลด safe อยู่ที่ 60 แล้วก็ 90 องศานะคะ แต่ว่าที่ทาง CM เขาติดตั้งให้มาเนี่ยจะเป็นแบบ 60 องศาค่ะ และ safe ตัวนี้นะคะก็เป็นระบบ Ambi ค่ะ ซึ่งเราสามารถทำการปลด safe ได้จากทั้งสองฝั่งเลยนะคะโปรไฟล์สองข้างมีขนาดความสั้นยาวไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งเราสามารถทำการปรับเปลี่ยนได้ให้เหมาะสมกับการใช้งานของเราได้ด้วยค่ะ ในส่วนของ Trigger Guard นะคะ ถ้าเป็นในตัวโฉมเก่าเนี่ยก็จะเป็นของ Magpul เนาะ แต่ว่าในตัวโฉมใหม่เนี่ยก็จะเป็นของ Zero Trigger Guard เลยนะคะ นี่มีการกัดลายมาใหม่ด้วย สวยแล้วก็เท่มากๆเลยค่ะ ในส่วนของไกค่ะ ก็จะเป็นไกมาตรฐาน Ar15 ทั่วไปเลยนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวปลดแม็กนะคะ ก็เป็นโฉมใหม่เช่นกันค่ะ ซึ่งก็คือ Zero Ambi Mag Catch นะคะ เราสามารถกดปลดแม็กได้จากทั้งสองฝั่งเลยค่ะ จะเห็นว่าทางโปรไฟล์ทางด้านขวานะคะ มีขนาดหน้าแป้นที่ใหญ่ขึ้นมากๆค่ะ เดี๋ยวลองกดดู ปลดง่ายค่ะ น้ำหนักไม่หนักมากนะคะ นี่ ปลดได้ง่ายขึ้นด้วย ถัดมาในส่วนของตัวปลดโบนะคะ ก็เป็นแบบใหม่เช่นกันค่ะ ซึ่งก็คือ Zero Ar15 Bolt Catch นะคะมีขนาดหน้าแป้นที่ใหญ่ขึ้นทั้งบนและล่างเลยค่ะ สำหรับตัว Charging Handle นะคะ ก็จะเป็นตัวอัปเกรดเช่นกันค่ะ ซึ่งก็คือ Zero Ar15 Ambi Charging Handle นะคะ ก็จะเป็นของ CMMG เลยค่ะ ในส่วนของ lower นะคะ ก็จะเป็น lower standard Ar15 นะคะ ซึ่งก็ไม่ได้มีความพิเศษหรือความแตกต่างจากโฉมเก่าเลยค่ะ ในส่วนของ upper นะคะ ก็จะเป็นแบบใหม่เช่นกันค่ะ วัสดุเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม 6061 นะคะ ซึ่งวัสดุจะแตกต่างกับตัว lower นะคะ ที่จะเป็นอลูมิเนียม 7075 ค่ะ สำหรับ upper โฉมใหม่นะคะ เขาก็ได้มีการตัดฟังก์ชันของตัว forward assist ออกไปเนาะทำให้ตัวน้ำหนักของ upper เนี่ยมีน้ำหนักที่เบาลงนะคะ แล้วก็ทำให้โปรไฟล์ของเขาเนี่ยมีความ slim มากขึ้น ในส่วนของราง Picatinny ค่ะ ที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นราง Picatinny Standard ทั่วไปเลยค่ะ ถัดมาในส่วนของตัว dust cover นะคะ ถ้าเป็นในโฉมเก่าเนี่ยที่เขาให้มาก็จะเป็นแบบเหล็กใช่ไหมคะ แต่ว่าในส่วนของตัวใหม่เนี่ยจะเป็นของ Zero Ar15 Polymer Dust Cover ค่ะ วัสดุของเขาเนี่ยก็จะเป็นโพลิเมอร์เนาะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะเกิดสนิมแล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วยค่ะ ในส่วนของการดีไซน์เนี่ยก็จะเห็นว่ามีการดีไซน์แบบเรียบๆนะคะ ดูเหมาะแล้วก็ดูเข้ากับรูปทรง upper ใหม่ด้วยค่ะ ขยับมาในส่วนของ handguard กันบ้างนะคะ ก็จะเป็นการออกแบบดีไซน์ใหม่ด้วยค่ะ แต่ว่ายังเป็นรางระบบ M-Lock เช่นเดิมนะคะ มีการดีไซน์ลายเส้นแล้วก็รูปทรงให้สอดรับกับส่วนของ upper ด้วยนะคะทำให้ลายเส้นเนี่ยมีความต่อเนื่องแล้วก็ดูสวยงามด้วยค่ะ ในส่วนระบบของการล็อกนะคะ ก็ยังคงใช้น็อตล็อกแบบ 2 ตัวเช่นเดิมค่ะ และทางด้านบนนะคะ ก็จะมีราง Picatinny ค่ะ ให้เราติดอุปกรณ์ด้านบนได้เช่นกันนะคะ ในส่วนของลำกล้องนะคะ ก็จะเป็นลำกล้องขนาดความยาว 5 นิ้วขนาด 9 มิลลิเมตรค่ะแล้วก็มี twist rate อยู่ที่ 1:10 นะคะ ส่วนสุดท้ายค่ะ Compensator นะคะ เขาก็ได้มีการออกแบบมาใหม่ค่ะ ในชื่อว่า Zero Linear Compensator 9 มิลลิเมตรค่ะ ซึ่งการออกแบบใหม่ครั้งนี้ค่ะ เขาได้มีการออกแบบให้ตัวแก๊สแล้วก็แรงดันพุ่งออกไปข้างหน้านะคะ เพื่อไม่ให้มารบกวนผู้ยิงค่ะ ซึ่งจะแตกต่างกับแบบเดิมนะคะ ที่เป็นแบบแคปค่ะ ซึ่งจะเป็นแบบเพื่อปิดเกลียวลำกล้องด้านหน้าเฉยๆนะคะ และนี่ก็คือ CMMG Banshee MK4 ที่ทางโรงงาน CM เขาได้มีการอัปเกรดของแต่งมาใหม่ในหลายๆจุดนะคะ ซึ่งแต่ละจุดเนี่ยก็มีความน่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ สำหรับการอัปเกรดในครั้งนี้นะคะวิวก็เชื่อว่าแต่ละจุดที่เขาใส่มาให้เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่ต้องการที่จะซื้อเจ้าตัว CMMG Banshee MK4 ตัวนี้นะคะสำหรับวิวแล้วเนี่ยวิวก็เป็นอีกคนที่ชอบยิง CMMG Banshee อยู่แล้ว พอได้มาเห็นว่า CM เนี่ยเขาได้มีการปรับโฉมแล้วก็อัปเกรดตัวที่ได้มีการใส่เพิ่มเข้ามานะคะวิวว่ามันยิ่งน่าใช้มากกว่าเดิมเลยค่ะถ้าเทียบกับตัวเก่าแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วิวด้วยนะคะสำหรับคอนเทนต์หน้าวิวจะมารีวิวหรือจะมา Unbox หรือจะมายิงปืนตัวไหนโชว์ อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้วิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะทุกคนและหลังจากนี้วิวจะมาทำการเปิดมหากาพย์การรีวิว CMMG Banshee ที่ได้รับการตกแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าปืน CMMG Banshee เนี่ยที่แกะกล่องมาจากโรงงานเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมันสามารถนำมาแต่งได้รูปแบบไหนบ้าง แต่ละกระบอกมี detail ยังไง แนวคิดในการแต่งปืนของปืนแต่ละกระบอกเนี่ยเขามีแนวคิดยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องการยิงที่ใส่ของแต่งแต่ละชิ้น บอกเลยว่าสาวก Banshee หรือสาวก Ar15 ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะ รอติดตามได้เลยค่ะว่าความน่าสนใจของการรีวิว CM ที่ได้มีการแต่งมาแล้วเนี่ยจะมีความน่าสนใจแค่ไหน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ